ต่อให้จ้างเป็นล้านก็บ่ไป บ่ต้องมาเว้าว่าปีหน้าสิบ่จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถึงจ้างเป็นล้านก็บ่ไป นะครับ ถึงจ้างเป็นล้านก็บ่ไปนะครับผมงานนี้ ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพ่อยงยุทธออกมาเคลียร์ปัญหา ออกมาเคลียร์ประเด็นดราม่าชัดเจนนะครับออกมาตอบโต้ชัดเจน หลังที่ถูกหัวหน้าชุมชน หรือ ถูกผู้มีอำนาจ ได้ออกมา เว้าจาเสียดสีออกมาเว้าจามาแซะ เว้าจาข่มเหง เพื่อเอารัดเอาเปรียบ วงหมอลำหรือนักร้องศิลปิน ที่ไปทำการแสดง อยู่ที่งานหอมแดงจังหวัดศรีสะเกษ เมื่อมื้อคืนวานนี้นะครับ และเคนชื่นชมพี่น้อง ที่อยู่เขตบริเวณใกล้เคียง ไล่ออกมาขอโทษขอโพยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น คือคนที่บ่ได้ก่อเรื่องคนที่บ่ได้ก่อเหตุบ่ได้เฮ็ดให้เหตุการณ์ดราม่าเหตุการณ์กระแสที่มันลบๆแบบนี้เกิดขึ้น เขา ยื่นอกออกมารับแล้วขอโทษ ขอโทษพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอโทษพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี วงหมอลำทุกคณะที่ประสบ พบเจอเหตุการณ์แบบนี้ แค่นับถือและชื่นชมน้ำใจเขา ทั้งที่เรื่องว่าแม่นเขาก่อ แต่เขาออกมาขอโทษ นะครับผมเพื่อให้เหตุการณ์มันดีขึ้น แต่คน แต่คนที่ เป็นผู้กระทำ คนที่ คิดบ่ได้ได้ออกมาเว้าให้เกิดความเสื่อมเสียได้ออกมาเว้าเพื่อตอบสนองความรู้สึกของเจ้าของ แต่ บ่ได้ตอบสนองสังคมส่วนใหญ่ พี่น้องที่อยู่ชุมชนบริเวณแถวนั้น คือตอบสนองความรู้สึกของเจ้าของแค่ สองสาม คนเท่านั้นนะครับ บ่ได้ออกมาขอโทษขอโพยบ่ได้ออกมายอมรับกับเหตุการณ์นี้ หรือว่าคิดบ่ได้ว่าตัวเองผิด เฮ็ดหยังลงไป นะครับพี่น้องเฮ็ดหยังลงไป ยังมานำแซะนำว่านำวิพากษ์วิจารณ์ เขาอีกนะครับผมเมื่อหมอลำวงที่สองไปทำการแสดง ได้ขึ้นเวที ได้ขึ้นเวทีหมอลำวงนั้น แล้ว มาเปรียบเทียบคุณภาพเปรียบเทียบบัตรเปรียบเทียบเงิน เพื่อเฮ็ดให้เกิด เรื่องแบบใดอันนี้บ่ฮู้นำนะครับ เพื่อเฮ็ดให้เกิด ประเด็นระหว่างหมอลำสองคณะ อันนี้บ่ฮู้นำนะครับหรือจะมาเสี้ยม ให้วงหมอลำทะเลาะกัน มีอคติ มีอคติส่วนตัวต่อสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ฮู้นะครับ แต่สิ่งที่ฮู้คือคนที่เว้าบ่ได้ออกมารับผิดชอบ ต่อเหตุการณ์ดังกล่าว นะครับบ่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งนั้น ที่จะออกมารับผิดชอบต่อเหตุการณ์นี้นะครับแต่คนที่ได้รับผลกระทบก็คือพี่น้อง ที่อยู่เขตบริเวณใกล้เคียงหรือพี่น้องอยู่ในหมู่บ้าน นั้นๆนะครับ ไล่ออกมาขอโทษขอโพยนักร้องศิลปินได้ออกมาขอโทษขอโพยแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ออกมาขอโทษขอโพย นักร้องศิลปินวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เขาไปเบิ่งตามสื่อโซเชียลแต่ละช่องที่ลงนะครับคือคอมเมนต์นี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาบ่ได้เห็นดีนำเจ้าในสิ่งที่เจ้าเฮ็ด คือเขาไปตำหนิไปด่าพร้อมนะครับพี่น้องว่าการที่เฮ็ดแบบเนี้ย เป็นการกระทำที่คิดน้อยมากๆผลที่ตามมาก็คือความเสียหายนะครับ พอยุทธเว้าเต็มปากว่าจะบ่ออกมาเว้าหรอกเรื่องเล่าเนี่ยจะปล่อยผ่านให้เรื่องนี้มันจบไปนะครับแต่หัวหน้าชุมชนท่านนี้บ่ยอมจบออกมาแสะ จนได้เฮ็ดให้บุคลากรที่สำคัญที่ได้รับความเคารพนับถือจากสมาชิกในวงสาวน้อยและได้รับความเคารพ จากเจ้าภาพหลายๆท่าน ไล่ออกมาเว้าไล่ออกมาชี้แจงไล่ออกมาตอบโต้ประเด็นดังกล่าวนี้นะครับ ถ้าฟังดีๆบอกเลยว่าถ้าเจ้าตัวได้ฟัง คลิปนี้ นาง่ายเด้อนะครับพี่น้องถ้าเจ้าตัวได้ฟังเนี่ย นาง่ายเด้อนะครับ สวนแบบนิ่มๆแบบผู้ดี แต่ว่าเต็มไปด้วย ความจริงใจเต็มไปด้วย ความอัดอั้นตันใจในสิ่งที่เขาไล่รับ ในสิ่งที่พ่อยุทธและลูกๆของเพิ่นไล่รับ แต่ว่ามันเว้าบ่ได้ เพราะว่าเป็นนักร้องศิลปิน นะครับเป็นนักร้องศิลปินสิไปทะเลาะกับเจ้าภาพ สิไปทะเลาะกับหัวหน้าชุมชน ไปหาเรื่อง เอาง่ายๆว่าไปหาเรื่อง มันบ่แม่นแนวทางของเพิ่น คือแนวทางคือแนวทางของเพิ่นน่ะ ก็คือไปร้องไปล่ำ ไปสร้างความสนุกสนานสร้างความม่วนซื่นให้กับพี่น้อง นะครับบ่แม่นว่าสิไปหาเรื่องหาราวให้เกิดประเด็น ให้เกิดกระแสดราม่าให้ทุกคนบ่สบายใจนะครับ แต่มื้อนี้ ก็ต้องยอมรับ ว่าก็คงอัดอั้นตันใจพอสมควร เพิ่นจึงได้ออกมาอธิบายออกมาตอบโต้ ถ้าบ่เว้าเลย นะครับถ้าบ่เว้าเลยก็บ่ได้ เอฟ ซี พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เพราะว่าพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ทวงถามไป ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบใด พี่น้อง เอฟ ซี ก็ทวงถามไป ว่าเป็นหยังคือบ่ออกมาปกป้องสิทธิ์เจ้าของ คือบ่ออกมาปกป้องเกียรติศักดิ์ศรีของหมอลำเป็นหยังคือบ่ออกมาปกป้องเกียรติศักดิ์ศรีของเจ้าของ ถ้าเพิ่นสิบ่เว้า นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ถามไป แล้วที่นี่ก็ถือต้องที่สุดแล้วนะครับ ที่เพิ่นต้องออกมาเว้าออกมาตอบโต้ ต้องตอบโต้บ้างนะครับถือแล้วนะครับต้องตอบโต้บ้างนะครับถือแล้ว เพราะว่าสิให้เขานำเฮาอยู่อย่างเดียว มันก็สิบ่แย่เกินไปบ่นะครับ ตามเด่นตามแซะตามจ้อตามจิ้มตามวิพากษ์วิจารณ์ถ้าวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเหตุด้วยผลทุกคนก็ยอมรับได้ ถ้าวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเหตุด้วยผล คือทุกคนก็ยอมรับได้นะครับแล้วสิ่งที่เค้นของใจหรือผู้ที่ได้รับชมได้เสพข่าว ที่บ่เข้าใจนะครับ ที่บ่เข้าใจ และเห็นใจหมอลำมากๆนะครับ คือใบสัญญา นะครับคือใบสัญญา ได้ทำสัญญากันแล้วชัดเจน นะครับได้ทำสัญญากันแล้วชัดเจน ว่าเริ่มทำการแสดงตั้งแต่สามทุ่มจนถึงตีห้า จนถึงตีห้า ทางนุ่มโจ ทางหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ทำการแสดงสมบูรณ์ จบสิ้นตามหน้าที่สัญญาตามหน้าที่ที่เพิ่นจะต้องฮับใส่ แฟนเพลงฮับใส่พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่มาเบิ่งเพิ่นอยู่หน้าเวที แต่อยากจะให้เพิ่นต่อเวลาให้ เพิ่นก็ต่อให้ไปแล้วหนึ่งชั่วโมง นะครับพี่น้อง ต่อให้แล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ฝากหมอลำในเด้อปีนี้คันเลิกเร็วทำนี่ปีหน้าผมบ่จ้างเด้อ ปีหน้าบ่จ้าง บอกไว้ก่อน ผมมีจ้างคณะใหม่ ไม้ไทยสองโมงเช้าเขาก็เห็นเล่นให้ได้ น้องพี่น้อง เดี๋ยวปีหน้าผมจ้างคณะใหม่นะครับ อ่ะขอบคุณพี่น้องนะครับที่สนุกสนานร่วมกัน นะครับ เสียข้อมูลซื้อหลายคนที่กำลังเรียนสนุกสนานแต่ว่าพี่น้องหมอลำ
เขาเขาก็ตีห้าตามสัญญา
มานี่ มืออื่นมืออื่นนะครับไปเล่นกับทั่วโบไกลนะครับ
จ้างเอง
แฟนหมอลำติดตาม คิวการแสดงตลอดนะครับแต่ว่าพี่น้อง
เอาพี่น้องฟังเอาเด้อครับเด้อ
พี่นา
ฟังฟังบาดนี้
ขันอยากมาเล่นบ้านคุ้มค่ำ